ครับผม
แต่มีอยู่มาวันหนึ่งพี่เดินๆอยู่พี่ก็โดนผลัก
ผลไม้
ไอ้เหี้ยจังหวะมันเหี้ยจริงไอ้เหี้ยโดนหักแล้วไฟดับจริงปะ
แล้วผมก็เดินเข้าไป ตอนนั้นน่ะมันไม่มีใครอยู่เว้ย ไอ้เหี้ยมึงเลิกโยนสักทีดิ
จะมากวนเราเงี้ยแต่ผมก็วิ่งดูหมดไม่เจอพี่
อ่าอ่า
แล้วผมก็เลยเล่นต่อผมปิดไฟใช่ไหมคราวเนี้ย
มึงยังจะเล่นต่ออีกเหรอ
อัพ <laughs> คนมาติดเกมมาพี่ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม มาขนาดนี้แล้วแบบเล่าเรื่องผีได้ไหมพี่
กูอยากรู้ว่าพี่จอยเจอผียังไงพี่จอยเล่าไปเดินไปได้ปะ
มาถึงในชีวิตจริงอะนะ
กู เคกูว่าพี่จอยน่าเจอในกระจก
เออ น่ากูว่าแล้ว
มึงหลายดอกแล้ววันนี้มึงต้องเขี่ยกูแล้ว
ไม่หมายถึงว่าผีมันโผล่มาในกระจกพี่เหมือนผีญี่ปุ่นไง
กูว่าไม่ต้องเล่นแล้ว
มึงเริ่มมาเขี่ย
พี่
Phasmo เนี่ยกูว่าต่อยกันดีกว่าไปไอ้ด้าน
กูแล้วไอ้ไม้
ไม่พี่หมายถึงว่ามันโผล่ออกมาจากกระจกไง
ไฟเนี่ยพี่จอย
พี่จอยพี่คิดมาก
พี่จอยบอกมึงมาไอ้ด้านไฟเอากู
เออแล้วเมื่อก่อน
พี่ ไปหนึ่งพี่เพิ่งเล่าผมว่าให้ทุกคนเข้าไปในบ้านแล้วก็นั่งเฉยๆพี่แล้วพี่เล่ามันบรรยากาศมันจะได้แบบขรึมๆไง
นี่กูเจอเนี่ยว่าผีตรงไหนเนี่ยมา
พี่มาพี่เล่าตรงนั้นเลยพี่เล่าตรงนั้นเลยเล่าตรงนั้นเลยเล่าตรงนั้นเลย
ได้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 มา
มา
นั่ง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 ดินั่งพี่จอยพี่จอยไปไหนนั่ง
นั่ง อ่ะ
ตรงผีอยู่ข้างล่างโอ้
ไม่ผีอยู่ข้างล่าง
เล่าตรงผีเลยเล่าตรงผีเลย
อะ
นี่ไง
มา
เล่า
ไฟฉายดิปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
เออนี่ไง ดับไฟดับไฟดับไฟหมด
โอ
เออปิดแล้วปิดแล้ว
้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเล่าเรื่องผีกับที่งูพิษนะครับผม
อ่ะพี่จอยก่อนนะ เรื่องแรกนะครับจากคุณจอยจอยนะครับเหตุการณ์มีอยู่ว่ายังไงฮะ
เรื่องของพี่มีอยู่แว่
ว่า
ขอบใจ ตอนเด็กๆเนี่ยพี่อะอยู่ที่บ้านซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์
ที่สาวๆไง
อาคารพาณิชย์เนี่ยอยู่สาม
ครับผม
มีอยู่สามชั้น
มึงอย่าใส่ นี่
ซึ่งปกติพวกครอบครัวพี่เนี่ยจะนอนอยู่ชั้นสามโดยที่ชั้นหนึ่งชั้นสองจะเป็นชั้นทำงาน ระหว่างกลางวันพี่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงชั้นหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเราจะขึ้นไปนอนเนี่ยเราต้องขึ้นไปชั้นสามโดยที่ชั้นสองเนี่ยบ้านพี่เขาก็จะปิดไฟเพราะว่าหมดเวลาทำงานแล้ว
อ่ะฮะ
ผม
ตอนที่เด็กๆพี่ยังไม่กลัวอะไรพี่ก็เดินขึ้นไปแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กไม่สนใจอะไรเพราะคิดว่านี่คือบ้านของเรา
อืม
ครับผม
แต่มีอยู่มาวันหนึ่งพี่เดินๆอยู่พี่ก็โดนผลัก
ผลไม้
ไอ้เหี้ยจังหวะมันเหี้ยจริงไอ้เหี้ยโดนหักแล้วไฟดับ
เฮ้ยต่อพี่จอยพี่จอย
พี่จอยต่อพี่จอยต่อ
พี่จอยต้องต่อ
ต่อต่อ
พอ
หยุด
พอพอพอพี่โดนผลักปุ๊บพี่ก็ล้ม แล้วพี่ก็งงว่าใครมาแกล้งหรือว่าจะเป็นน้องสาวที่เดินตามขึ้นมา
ว่า
พี่หันกลับไปพี่ไม่เจอใคร แล้วพี่ก็รู้สึกขนหัวลุกไปทั้งตัวพี่ก็เลยรีบวิ่งจากชั้นสองขึ้นมาชั้นสามมาหาแม่แล้วก็บอกแม่ตะกี้หนูโดนใครผลักก็ไม่รู้ แม่ก็เลยจับมือพี่ ไปหน้าห้องนอนชั้นสาม ตรงหิ้งพระเนี่ย มีตุ๊กตาสีทองทองที่เป็นเด็กอยู่คนนึง พี่แล้วแม่พี่ก็บอกพี่ว่า เนี่ยพี่นำโชค พี่นำโชคคงเล่นกันแรงน้องแรงไปหน่อยอย่าแกล้งน้องแรงๆอีกนะ หลังจากนั้น ทุกครั้งที่กูจะขึ้นห้องนอนกูวิ่งตลอดกูไม่เคยเดินเลย
เฮี
กูกลัวพี่นำโชคกูมาก
ย แล้วตอนนี้พี่นำโชคเป็นไงพี่
กูย้ายบ้านละพี่นำโชค
อ๋อไม่อยู่แล้ว
แม่กูเอาไปฝากกับหลวงพี่เรียบร้อยแล้วกูกลัวมาก
เก็บ และนี่ก็ขอจบไปแล้วนะครับผมเรื่องแรกของคุณจอจอยนะครับคุณใจร้าวคิดว่าเรื่องนี้ให้กี่กะโหลกดีครับ
จังหวะที่คุณจอจอยบอกว่าโดนผลักแล้วไฟดับปุ๊บครับผมให้10 เต็ม 10นะครับ จังหวะมึงเป๊ะมาก
สุดยอดสุดยอดต่อไปครับต่อไปตามคุณป๋องเล่าครับคุณป๋องอังครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะจุดเทียนให้
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่อง
พี่ฟังเราต่อ
มางั้นเดี๋ยวตาผมเล่าเองมา
อ่ะจุดธูปแล้วจุด
โอเคนะ
พี่ขอไฟแช็กขอไฟแช็กขอไฟแช็ก
ธูปให้แล้ว
เออจุดธูปจุดธูป
นี่ไงพี่จุดให้แล้วพี่จุดให้แล้ว
ไม่ผมถือไฟแช็กไงผมว่าเท่ว่ะ
อ๋อได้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 
ไม่สล็อกสติ๊กอะติดจัง
Hello there.
มาแล้วผีคาน
จนกว่า จะตายกันหมดนะโอเคปะ
ผีคานผีคาน
ยุก
เฮ้ย ไหนไหน
ตรงหน้าเลยไอ้ไว้โดนไปแล้วเรียบร้อย
ไอ้มึงตื่นมาเล่าเรื่องของมึงก่อน
เออ กูว่ากูไม่ต้องเล่าแล้วกูเป็นผีเองแล้วเนี่ย <laughs> กูเป็นผีเองแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเรื่องนี้คือเป็นเหตุการณ์จริงไม่มี
เขาปรากฏตัวพี่ไงเนี่ย
stand-in กูเจอสดๆกูสดจริง
นั่นไงเฮ้ยมันเป็นตัวอะไรเคดูดิ
ไอ้เหี้ยหลอนเกิน
ไอพี่มันเลอใส่วะ
พี่จอยแล้วจอยจะเดินไปทำไม
ตัวที่กูเพิ่งเคยเห็นกูเห็นยันลายชุดนอนเขาเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออแม่งมาเป็นจูออนเออจูออนอะมันเป็นจูออนนะพี่
เอาละ
อุ้ยเขาล่าอีกแล้วไอ้นี่เขาคานมาแล้วเคเขาคาน
เฮ้ยเดิน ขาดด้วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
กลายเป็นจูออนเลย
ทิ้งกู อย่าทิ้งกู
กลายเป็นจูออนเลย จุดสมัครสติ๊ก
พี่มันฆ่ามาแล้วจูออนมาแล้วจูออนมา
กูโดนอีกแล้วเอาไอ้เคโดน <laughs> เอากูโดน
ยัง ผม
นี่ไงเล่าเรื่องผีสองคนไงพี่ตายเลย <laughs> ตายคู่เลย10 เต็ม 10 เรื่องนี้ผมบอก10
พี่มาเช็ค
เต็ม 10
โอเคไปเราไปเล่าเรื่องผีกันต่อไป
เออไปพี่ไปเล่าต่อ
โอเคเล่ามา
อ่ะตามผมใช่ไหม
ใช่
อ่ะเรื่องของผมนะมีอยู่ว่าตอน
ยัง
ผีมาเหรอ
สมัยที่ผมเด็กๆอ่ะ
ยังยัง
ผมอ่ะเคยไอ้นี่เว้ยผมอ่ะอารมณ์แบบพี่อังเลยนั่งเล่นคอมดึกๆแล้วก็ขึ้นห้องเป็นคนสุดท้าย เออแล้วขณะที่ผมอ่ะเล่น
แล้วแม่งเล่าตรงศพกูด้วยนะกูยังชอบเลย
แล้วขณะที่ผมอ่ะ เฮ้ย
เสียงเดินมาว่ะ
มันเนี่ยมันชอบเรื่องมึงเคมันชอบเรื่องมึงต่อให้จบมันชอบเรื่องมึง
เร็วเร็วเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
ในขณะที่ผมอ่ะ นั่งเล่นคอมอยู่ตอนนั้นน่ะก็ค่อนข้างดึกแล้วประมาณเลยเที่ยงคืนไปแล้วแต่ก่อนน่ะเที่ยงคืนบ้านผมอ่ะเขาจะ ไอ้เหี้ยเขาจะให้แบบว่า
จุดธูปเลยชิบหายกูคิดว่าผีโผล่
ไม่ใครโยนนี่อะไรมึงอย่าเพิ่งโยนนี่ให้กูเล่าก่อน
เดี๋ยวกูออกไปเอาธูปมาใหม่ก่อน
ก็เล่าไปดี เล่าไปดีเคมันจะเดินไปไหนจะเดินไปไหน
ไอ้เคเล่าดึงไปไหนเนี่ย โอ้ยเคมึงเป็นคนดำเนินเรื่องนี้มึงต้องเล่าให้จบ
จะเล่าต่อให้จบนะ
เออ
ตอนนั้นอะผมก็นั่ง
เออเล่าดีเล่าดี
เล่นคอมอยู่ถึงเที่ยงคืนกว่าเว้ยบ้านผมเที่ยงคืนเขาขึ้นบ้านกันหมดแล้วใช่ปะ แล้วก็เหลือผมอยู่คนเดียว ในขณะที่ผมอะนั่งเล่นเกมอยู่อะแล้วก็แบบว่าคือผมอาจจะค่อนข้างแบบหรี่เสียงเบาๆเว้ยเพราะว่ามันดึกแล้วกลัวแบบเสียงเกมมันดังใช่ไหมผมก็แทบจะปิดเสียงเลยเว้ยเปิดแค่เบาๆเว้ย
เสียงสั่นเสียงสั่น <laughs> มีคนเสียงสั่น
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บเชียบยังเสร็จปุ๊บตอนที่ผมปิดเสียงเพลงเอ้ยปิดเสียงเกมเบาๆอ่ะเออผมก็ได้ยินแต่เสียงกดคีย์บอร์ดของตัวเองใช่ป่ะแล้วระหว่างที่เล่นอยู่สักพักหนึ่งก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นเว้ยซึ่งไม่ใช่เสียงกดคีย์บอร์ดเว้ย
เสียงอะไรคะ
มันเป็นเสียงกึกกักกึกกักเหมือนมีคนกำลัง
เนี่ยมีคนเดิน
แบบหยิบของหรือว่าคุ้ยของอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันไม่ได้ดังอยู่แถวๆที่ผมเล่นคอมเว้ย
อ่า
มันดังมาจากห้องเก็บของผมเว้ย
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันไม่มีใครอยู่แล้วตอน ที่บ้านผมมาขึ้นนอนกันหมดแล้วเลยเที่ยงคืนไปแล้วอ่ะ เออแล้วผมก็คิดในใจว่า
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัวมีคนเดิน
เฮ้ยมึงเล่าเรื่องผีแล้วมึงกลัวด้วยนะ
acting acting
acting acting ผมระหว่างนั้นอะผมก็คิดในใจว่าเหี้ยเอ้ยแล้วเสียงกึกกักมันคืออะไรวะตอนแรกผมก็ไม่สนใจเว้ยไม่คิดว่ามันเป็นอะไรพยายามแบบหูทวนลมสักพักหนึ่งไอ้เสียงกึกกักเนี่ยมันก็
เฮียต
ดัง
อะไร
รงจังหวะมากเลยกึกกักมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเคมันคือกักแล้วมันคือกักแล้วมันคือกักแล้ว
กึกกักแล้ว
เวทผ่านแล้วเนี่ย
โนพี่แอมไม่ได้เคมึงต้องเล่าต่อให้จบไอ้เคมึงต้องเล่าต่อให้จบเร็วเร็วเคจังหวะกึกกักไม่พอดีกลัวผีแม่งฟังเราแน่เลยเหี้ย
จังหวะที่มัน
กึกกักสุดยอดกึกกักสุดยอดว่ะ
จังหวะที่มันกึกกักกึกกักอะผมก็พยายามแบบว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่แล้วเสียงเหี้ยอะไรวะใช่ไหมแล้วปุ๊บ ผมก็ แล้วผมก็แบบว่าเฮียด้วยความสงสัยในตอนเด็กอะผมก็เลยพยายามแบบว่า ลอง ใจหนึ่งก็กลัวอีกใจหนึ่งก็คิดในใจว่าเออเดินไปดูหน่อยดีกว่าเว้ย ผมก็เลยเดินไปตรงที่ห้องเก็บของว่าเสียงกึกกักอะมันคือเสียงอะไรเว้ยเสร็จปุ๊บพอผมเดินไปปุ๊บเสียงกึกกักอะมันก็ค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง
จริงปะ
แล้วผมก็เดินเข้าไป ตอนนั้นอะมันไม่มีใครอยู่เว้ย ไอ้เหี้ยมึงเลิกโยนสักทีดิ คือเสียงนั้นอะมันดังอยู่เว้ยแต่พอผมเดินเข้าไปอะเสียงหายเว้ยแต่มันไม่มีคนอยู่ข้างในห้องเก็บของเว้ย คือตอนแรกอะก็งงมากเลยว่าแบบ
อ๋อ
เหี้ยแล้วใครเป็นคนทำเสียงกึกกักกึกกัก
ก็คือ
ผมก็เลยเปลี่ยนใจมาไม่ปิดประตูห้องไอ้เนี่ยปิดประตูห้องเก็บของใช่ปะแล้วก็มานั่งเล่นเกมต่อเว้ยแล้วก็เปิดเสียงเบาๆเหมือนเดิม นั่งเล่นเกมไปสักพักประมาณ5 นาทีได้สักพักหนึ่งเสียงเดิมมาเว้ยกึกกักกึกกัก เป็นเสียงเหมือนกับมีคนคุ้ยของอ่ะแบบว่า เอ้ย มีคนคุ้ยของ
มาแล้ว
แล้วต่อจากนั้นผมก็
โน้ยเคยังเล่าไม่จบเลยโอ้ยเหี้ยตามคอนเซ็ปต์เด็กเด็กเข้าไปในโรงเรียนแล้วเล่าเรื่องผีเหี้ยเราตายทีละคน
เรียบร้อยเหี้ย โอ้กัก
ไอ้เหี้ยกึกกักกึกกัก
ต่อจากนั้นกูก็ปิดคอมแล้วก็ขึ้นห้องนอนเลยกูไม่ดูต่อว่ามันเสียงของอะไร
ไอ้เหี้ยหมดตีผีมันแบบมันเหมือนแบบมึงควรจะเล่าเรื่องกูไม่ใช่เรื่องผีอื่น อ่ะก็
เล่าดิเล่าดิ
ตอนของผมใช่ไหมคือถ้าย้อนไปตอนประมาณสัก ช่วงประถมมั้งพี่คือ แบบว่า แหมทำเป็นโยนกล้องใส่เทียนลนพี่อังสักทีดีไหม <laughs> คือผมอ่ะ จะมีห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมพี่คือห้องคอมพิวเตอร์จะอยู่แยก อีกฝั่งหนึ่งของบ้านใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือต้อง จะพูดไงดีวะเอาง่ายมันห้องคอมของผมอ่ะกับ ไอตัวห้องนอนอ่ะมันอยู่คนละที่ผมอ่ะนอนกับพ่อแม่ แต่คือเขาก็สร้างห้องคอมมาพี่เพื่อให้แบบว่าเนี่ยถ้าโตขึ้นไปนะ มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมาเล่นที่ห้องนี้กันหมดเลยเหมือนเป็นห้องเด็กอะพี่
อืม
อ๋อ
ซึ่งผมอะก็เล่นเกมดึกไงคือบ้านผมอะแต่ก่อนอะจะมีคอมเครื่องเดียวพี่แต่ผมบ้านผมมีลูก4 คนนะจะแบ่งเวลาเล่นกันก็คือจะเล่นตอนแบบตอนเช้าน้องผมเล่น
อืม
นะตอนบ่ายผมเล่นตอนเย็นพี่ผมเล่นซึ่งพอพี่ผมนอนปุ๊บอะผมก็จะเหมือนแบบไปเล่นต่อตอนกลางคืนประมาณสักแบบ4-5 ทุ่ม
ออกสองรอบ
อะไรเงี้ยไปเหมือนแบบ แอบเนียนเล่นอะพี่นอนละฉวยโอกาสไปเล่นผมก็เล่นใช่ไหมซึ่งตามปกติของเด็กอะพี่เราก็เล่นแล้วเราก็อารมณ์เหมือนแบบ เสียงดังอะ
เพลิดเพลินเออเสียงดัง
ก็เล่นเพลินเสียงดังไปนู่นนี่มาซึ่งปกติเนี่ยพ่อแม่ผมก็จะมาตามใช่ปะเขาก็จะมาตามด้วยสีหน้าที่ว่าเหมือนแบบเฮ้ยไปนอนนี่แล้วนะนู่นนี่นั่นอะซึ่งปกติก็จะอย่างนี้ผมก็จะไปนอนไปนอนไปนอนใช่ไหมแต่มีวันหนึ่งผมเล่นอยู่ พ่อแม่ผมก็มาตามรอบนึงนะแล้วเขาก็ไปแล้วก็ไม่ได้อะไรพอเล่นไปสักประมาณตี 1ตี 2พี่ อยู่ดีๆ ไอ้ไฟอะ ไม่เปิดเอง คือผมมาเล่นคอมใช่ไหมพี่ แล้วผมมาก็เปิดแค่ไฟในห้องเปิดประมาณดวงนึงอย่างเงี้ยกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเหมือนไอเคที่บอกว่าแอบเล่นนะพี่เข้าใจปะแต่ไฟตรงทางเดินอะ
อืม
ไม่เปิดเอง
เฮ้ยแล้วไงต่อครับ
แล้วผมก็ คิดในใจ แม่งเหี้ยอะไรวะ แล้วผมก็เลยเหมือนเปิดประตูออกไปมองแล้วผมก็ตะโกนถามว่า ใครวะ
โอ้โห
แล้วก็ไม่มีใคร
โคตรกล้า
ห้าวไหมพี่ห้าวไหมใครวะ
ห้าว
แล้วผมก็เดินมาเล่นต่อ แล้วเอ้ยผมมาเดินปิดไฟด้วยรู้สึก แล้วผมเล่นเล่นอยู่ปุ๊บวันนั้นก็ไม่มีอะไรพี่มันเปิดรอบเดียวไง ผมก็เลยกลับไปนอนพอวันต่อมาพี่เวลาประมาณเดิม ก็เล่นเล่นอยู่ปุ๊บ เชี่ยไฟเปิดอีกเขาเนี่ยผมก็เลยลงไปข้างล่างแล้วก็เหมือนแบบว่าไปตะโกนหาว่าใครวะผมพยายามดูทุกที่เลยนะพี่ว่าแบบมีใครจะแบบผมคิดว่าพ่อแม่ผมไง จะมาแบบกวนตีนอะอะไรพี่เหมือนแบบทำให้เราแบบนอนทักทีอะไรเงี้ยจะมากวนเราเงี้ยแต่ผมก็วิ่งดูหมดไม่เจอพี่
อ่าอ่าอ่า
แล้วผมก็เลยเล่นต่อผมปิดไฟใช่ไหมคราวเนี้ย
มึงยังจะเล่นต่ออีกเหรอ
อัพ <laughs> คนมาติดเกมอะพี่
อ๋อ
แล้วก็คือพออีกรอบหนึ่งอะพี่ไฟอะ
เด็กติดเกมที่แท้จริง
แม่งไปติดอีกดวงหนึ่ง
โอ้โห
คือมันไปติดเป็นคือตอนแรกไฟมันติดขวาใช่ไหมพี่คราวเนี้ยไฟมันไปติดไฟไปติดซ้าย
ย้าย
แล้วไฟมันก็ติดติดดับดับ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 แล้วผมก็แบบ
ติดระดับเลยเหรอ
เออเชี่ยไฟมันแบบไฟมันดับแบบดับแบบปุ๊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 บ
โหดโหดเกิน
ไอ้เชี่ยแล้วคือผมอะ
อุ้ย <laughs>
มีคนช็อก
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เออ
มีคนช็อกไปแล้ว
แล้ว
อย่า
อ่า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 
แล้ว
ตกอย่าตก
อ่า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 
เออ
อย่าตก
แล้วทันใดนั้นเนี่ย ผมก็เลยหลอนสุดชีวิตพี่ผมเลยวิ่งไปใส่เบรกเกอร์ไฟคือเบรกเกอร์ไฟอ่ะมันอยู่แถวห้องคอมผมไหมพี่ผมก็วิ่งไปใส่เลยแล้วผมก็เหมือนแบบมองหันซ้ายหันขวาแล้วผมก็พยายามเหมือนแบบ ไม่จำไม่ได้ว่าน่าจะไม่ได้เปิดไฟด้วยแต่ผมพยายามสัมผัสถึงพลังว่าแถวนั้นอะมีคนอยู่ไหมพี่เข้าใจลงปะเหมือนพยายามสัมผัสว่าเอ้ยเชี่ยไม่มีคนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วผมก็ตะโกนหาเลยว่าใครวะใครวะใครวะ อะไรเงี้ย เออแล้วสรุปก็ไม่มีพี่แล้วผมก็เลยไม่ได้ปิดคอมพี่วิ่งไปนอนเลย ก็คือเปิดคอมทิ้งไว้แล้วผมก็บอกว่าเหมือนแบบมันฝังใจมากพี่แล้วผมก็ตื่นเช้ามาแล้วก็เหมือนแบบ เล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านก็บอกว่าเอ้ย ทุกคนนอนกันหมดนะไม่มีใครตื่นสักคนเลยเพราะว่าตีสองตีสามแล้วใครจะไปตื่น
อ่า
เออแล้วก็ ผมก็ ไม่รู้อะไรเลยพี่แบบกลัวหลอนมากก็รู้สึกว่าช่วงนั้นก็แทบที่จะไม่กล้าเล่นคอมเลยแบบว่า3-4 ทุ่มเนี่ยก็ นอนละ
ก็ไปแล้ว
เออพี่ผมเปิดปิดไฟแล้วแบบแม่งหลอนจริงพี่ จน มาถึง
โดน
ตอนประมาณไม่เกิน1 ปีนี้พี่
อุ้ย
เออ
อุ้ย เชี่ยเอา
ประตูก็วน
ไอสัตว์ประตูปิดไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย
<laughs> ประตูเปิดด้วยไม่ใช่ปิดอย่างเดียวเนี่ยเห็นป่ะ
เข้ามุมแล้วกูเข้ามุมแล้ว
ฮะเดี๋ยวนะประตูเปิดได้ไงพี่
ไอ้มึงเล่าต่อ
ผีเปิดไง
เขาล่าแล้วไง
ไหนการอย่าตกไหนการอย่าตกเล่าต่อ
อ่ะแล้ว
มึงเล่าต่อเล่าต่อ
แล้วทันใดนั้น ผมก็มาพูดกับแม่อีกรอบนึง แล้วแม่ผมก็เป็นคนบอกว่าอ๋อม้าเป็นคนเปิดปิดเองไฟตอนนั้น
<laughs> เจอแม่แกง
ใช่พี่สรุปคือแม่ผมแกล้งผม
จริงเหรอคือแม่จงใจแกล้งเลยเหรอ
เออพี่ ใช่พี่เขาบอกว่าผมไม่หลับเมื่อกี้เขาก็เดินมาแกล้งผม
มึงลูกไม้เองว่ะ
เนี่ยพี่กระพริบอย่างนี้เลยแม่กระพริบอย่างนี้เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่แล้วมีอันนึงมีอันนึงอันมีอันนึงอันเนี้ยก็เป็นอั
อ่าอ่าอ่า
นเนี้ยเป็นความหลอนไปเองมีอีกอันนึงทุกคนมีอีกอันนึงคือผมเนี่ย คืออย่างที่บอกบ้านผมมันมีสองชั้นใช่ไหมผมมันเป็นคนกลัวชั้นสองมากเวลาผมจะขึ้นไปชั้นคือบ้านผมนะก็แม่ก็จะเหมือนมีห้องส่วนตัวให้ใช่ไหมพี่แต่ผมไม่ได้นอนห้องส่วนตัวผมจะแค่ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็มานอนกับที่บ้านปัจจุบันผมก็ยังนอนที่บ้านอยู่นะ แล้วคือตอนเด็กๆอ่ะผมก็ขึ้นไปอาบน้ำใช่ไหมพี่แล้วไฟบ้านผมไม่ค่อยเปิดไฟ ก็คือเราจะสัมผัสได้เองว่าเอ้ยบันไดมีกี่ชั้นใช่ไหมผมก็จะเดินนับชั้นนับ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 เอ้ยมีแค่นี้ถึงชั้นล่างละแล้วไฟมันดับใช่ไหมพี่ ผมแม่งมองลงไปข้างล่างตรงบันไดพี่คือมันเป็นบันไดอ่ะมันมีใต้บันไดใช่ป่ะใต้บันไดก็จะมีผ้าม่านอยู่ผ้าม่านที่แบบกระจกเงี้ย พี่ผมเห็นเงาคนพี่
หมาเองแกล้งไปหลบหลบจ้าเอ๋เอาไหมอ่ะหรือเปล่า
ผมเห็นเงาคนใช่ไหมด้วยความห้าวพี่ ผมเดินลงไปข้างล่างใต้บันได
เฮีย
เดินไปเลยนะ
ใจกล้าจัดจัด
เดินเดินกูเดินไปตรงที่กูเห็นเงาอ่ะ
นี่
เออแล้วก็เดินลงไปเลยพี่แล้วผมก็
ไปไหม
เหมือนแบบถามเหมือนเดิมใครวะ แล้วก็แบบเดินเข้าไปดูแล้วก็แบบมึงใครใครวะ
เออ
โอ้ยไอสัตว์ใครใครเหยียบตีนเนี่ยใครใครเหยียบไอ้ไม้เนี่ยกูไม่ไหวแล้วนะ แล้วผมก็เหมือนแบบหลอนนะพี่คือความกล้ามันมีมากพี่ตอนนั้นแล้วพอสุดท้ายอะเราหาคำตอบมันไม่ได้พี่ขนลุกพี่วิ่งเข้าห้องเหมือนเดิม <laughs> นอนแล้วก็เหมือนแบบพยายามแบบไปนอนใกล้เตียงของพ่อแม่พี่เพื่อให้บอกว่าเฮ้ยม้าบางขวานะป้าบางซ้ายนะมาอยู่ตรงกลางนะ